มาครับเจอกันอีกแล้วนะครับ ช่างกุญแจเอชิน วันนี้นะครับจะมารีวิวกุญแจนะครับของ TOYOTA ALPHARD นะครับ ซึ่งเดิมทีของลูกค้านะครับ มีกุญแจดอกเดียวนะครับ แล้วก็สั่ง used ของ มือสองจากญี่ปุ่นมานะฮะนำเข้ามาโดยตรง แต่เป็นกุญแจที่ใช้แล้วนะครับ ไม่สามารถที่จะลงโปรแกรมกับรถอื่นได้นะครับ ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ เพียงท่านโทรหาช่างกุญแจเอชินนะครับ ช่างกุญแจชินได้ เข้ามานะครับ ลบข้อมูลเก่าทิ้งทั้งหมดนะครับ แล้วก็ให้เป็นดอกว่างนะครับ แล้วก็ลงโปรแกรมดอกใหม่ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ลูกค้าก็เท่ากับมี สอง ดอกนะครับ ซึ่งก็ปลอดภัยในการที่จะหายหมดแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าหายหมดตัวนี้ เบิกศูนย์ค่อนข้างแพงนะครับ ยิ่งเป็นรถ grey market นำเข้าอิสระแล้วนี่ยิ่ง สุดยอดนะครับ ฟังราคาแล้วหายใจไม่ทันเลยนะครับ ตอนนี้ เราทำเสร็จเราพร้อมที่จะทดสอบให้ลูกค้าดูก่อนส่งมอบนะครับ โอเค ตัวนี้ของเดิมลูกค้านะครับ วางนี้ไว้ก่อนนะครับ ทดสอบของเดิมก่อนอ่าของเดิมกด สังเกตนะครับ ล็อกนะครับ unlock โอเค อ่าของเราของเรานะครับ ตัวใหม่นะครับ unlock unlock โอเคอ่า test ในเรื่องของสไลด์นะครับ กดปุ๊บประตูทางนู้นออกไปแล้วนะครับปูดนะครับเนี่ยสไลด์ด้านขวาก่อนนะครับ ขวาทางนู้นนะครับ เปิดอ่าเราจะปิดนะครับ อ่ามาแล้วครับ ปิดแล้วครับ กรูป โอเค มาด้านนี้ กดค้างไว้นะครับ อ่าลั่นไปแล้วเราปล่อยเลย โอเค อ่าปิดครับ มาวิ่งปืดปืดมานะครับ มาเราไป test สตาร์ทกันดีกว่าคราวนี้ตัวนี้เป็นระบบ immobilizer นะครับ ซึ่งกุญแจ ถ้าไม่ได้การผ่านการลงทะเบียนก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ โอเคเข้ามาในรถนะครับ ดูตำแหน่งเกียร์ P วางกุญแจไว้เลยนะครับ กดปุ่ม ไอ จี on โอเค เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ สมมุติแบบเอาผ่านรถหรูรถผู้นำรถแห่ง leader นะครับ คนที่เป็นผู้นำเท่านั้นขับรุ่นนี้นะครับ มีคนขับให้ โอเค เป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการลงโปรแกรมดอกของ TOYOTA ALPHARD นะครับ เป็นที่เรียบร้อย โดยเรามีรถ mobile วิ่ง support ลูกค้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้เป็นน้องไดโนเสาร์นะครับ วิ่งได้ไกลทั่วประเทศที่ตามเบอร์นี้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก สาม หก สอง แปด สอง นะครับ ช่างกุญแจเอชินนะครับ ไอ ดี ไลน์เบอร์นี้นะครับ Facebook เอชิน จันพูลนะครับ สามารถ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ดู นะครับไทม์ไลน์ในการทำงานได้ทุกเวลานะครับ เน้นนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก สาม หก สอง แปด สอง นะครับ ช่างกุญแจเอชินบริการทั้งในและนอกสถานที่ ขอบคุณครับเป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ น้องไดโนเสาร์บริการถึงที่นะครับ ไม่ต้องเป็นกังวลปัญหาเรื่องกุญแจจบที่เราทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ขอบคุณครับ